ด่วนอีก 48 ชั่วโมงรับมือพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ลูกเห็บตก อุตุฉบับที่ 4 พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพร ลุงพลาไทยทาง Facebook ประจำวันศุกร์ที่ 21 กุมภาพันธ์ในช่วงเย็น คืนนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามในด้านของประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา รวมถึงการคาดหมายลักษณะอากาศล่วงหน้า 15 วัน จากผอ.สมควรต้นจาน เดี๋ยวเราจะมารับชม รับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ก่อนอื่นแอดมินจะพาไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศล่วงหน้า 15 วัน จากผอ.สมควรต้นจาน ในช่วงนี้ 21 จนถึง 22 กุมภาพันธ์ บริเวณพื้นที่ประเทศไทย จะมีอากาศแปรปรวนอยู่นะครับ เป็นช่วงของการเปลี่ยนถ่ายฤดูกาล เริ่มมีลมเปลี่ยนทิศ ตอนเช้าอากาศเย็น ตอนกลางวันอากาศร้อน บางวันเริ่มมีฝนฟ้าคะนอง หลังจากนั้น 23-25 กุมภาพันธ์ จะมีความแปรปรวนของสภาพอากาศสูงขึ้นนะครับ ต้องติดตามประกาศเตือนภัยอย่างใกล้ชิด เฝ้าระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนอง บริเวณประเทศไทยตอนบน ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก ส่วนภาคใต้เฝ้าระวังฝนตกหนักและคลื่นลมแรง เนื่องจากช่วงดังกล่าว จะมีทั้งมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน และคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก พัดปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ภาคอีสานตอนบน ปลายเดือนอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น ข้อมูลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามข้อมูลที่นำเข้าและประมวลผลใหม่ ใช้ประกอบการตัดสินใจ และติดตามสภาพอากาศล่วงหน้า ถ้าจะให้ดีให้ติดตามพยากรณ์อากาศในทุกๆวันนะครับ ต่อไปจะพาไปดูในด้านของประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา ที่ได้ออกมาประกาศแจ้งเตือน ในเรื่องของอากาศแปรปรวนประเทศไทยตอนบน ฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง ซึ่งจะกระทบตั้งแต่ 23-25 กุมภาพันธ์ 2568 ซึ่งนะครับ ในด้านของปัจจัย ก็จะมีในด้านของบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็น ที่แผ่ลงมาปกคลุมจากประเทศจีนทางตอนใต้ แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ก็จะมีอีกปัจจัย คือในด้านของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก ที่ถูกพัดนำเข้ามาจากบริเวณพื้นที่ประเทศเมียนมา พัดนำความชื้นเข้ามาปะทะ บวกกับประเทศไทยมีอากาศร้อนเดิมอากาศร้อนสะสม และมีบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุม ดังนั้นก็จะเกิดแนวปะทะอากาศ เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฟ้าผ่า และลูกเห็บตกบางพื้นที่ บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และอุณหภูมิจะลดลง ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากสภาพอากาศที่แปรปรวน ควรหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง หรืออยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง ส่วนเกษตรกรควรเสริมความแข็งแรงให้กับไม้ผล และเตรียมการป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรและสัตว์เลี้ยง รวมถึงระมัดระวังสุขภาพในช่วงที่สภาพอากาศเปลี่ยนแปลง ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงจากประเทศจีน แผ่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และทะเลอ่าวไทย เข้าปกคลุมประเทศไทยตอนบน ประกอบกับจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากเมียนมา เคลื่อนผ่านภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและประเทศลาวตอนบน ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อน ส่วนภาคใต้ก็จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก ประชาชนบริเวณภาคใต้เฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ฝนที่ตกสะสมอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยทางตอนล่าง มีกำลังค่อนข้างแรง คลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ขอให้ชาวเรืออ่าวไทย และทะเลอันดามัน เดินเรือด้วยความระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยทางตอนล่าง ควรงดออกจากฝั่งในวันและเวลาดังกล่าว ติดตามพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิด ต่อไปแอดมินจะพาไปดูในด้านของประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากสีแดง บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ต่อไปจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 21-22 กุมภาพันธ์ 2568 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือจะมีอากาศเย็น กับจะมีหมอกในตอนเช้า อากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ส่วนมากจังหวัดน่าน ลำพูน สุโขทัย กำแพงเพชร ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 16-24 องศา และสูงสุด 31-36 องศา บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด ต่ำสุด 7-15 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นในตอนเช้า ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 บริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำภู ชัยภูมิ และนครราชสีมา อุณหภูมิต่ำสุด 19-23 องศา สูงสุด 32-35 องศา บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว ต่ำสุด 13-17 องศาจากลมตะวันออก ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ส่วนมากกาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงครามและสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา สูงสุด 35-37 องศา ลมตะวันออก ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก อากาศร้อนในตอนกลางวัน ส่วนมากตอนบนของภาค ฝนร้อยละ 20 ส่วนมากนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา สูงสุด 32-36 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพปริมณฑล อากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา สูงสุด 34-36 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนร้อยละ 30 บริเวณเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา อุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศา สูงสุด 30-34 องศา สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออก ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ส่วนมากระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรัง อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศา สูงสุด 33-35 องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงประมาณ 2 เมตร ดังนั้นขอให้ท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนกันอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ